ข้อศอกที่เป็นทางด้านนอกแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้กระดกข้อมือหรือว่าใช้งานที่บริเวณข้อมือหรืองอศอกบ่อยๆ จะมีอาการปวดมากยิ่งขึ้นเอ็นตรงนี้จะถูกยืดดันออกไปแล้วก็งอศอก เหยียดออกแบบนี้ เกร็งข้อมือขึ้น กระดกข้อมือขึ้นแล้วเราใช้มือเนาะ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
เคยมีอาการปวดที่บริเวณข้อศอกตรงนี้กันบ้างไหมครับข้อศอกที่เป็นทางด้านนอกแบบนี้นะครับตรงนี้เรียกว่าด้านในด้านนอกครับถ้าเราใช้กระดกข้อมือหรือว่าใช้งานที่บริเวณข้อมือหรืองอศอกบ่อยๆจะมีอาการปวดมากยิ่งขึ้นบางครั้งถึงขั้นแบบของตกจากมือเลยใครที่มีอาการนี้อยู่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนแก้อาการแบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับก่อนอื่นนะเอาปากกามาเพราะว่าจะให้ดูตำแหน่งที่มันมีอาการปวดนะส่วนใหญ่อาการปวดที่เราจะพูดถึงตรงนี้ก็คือเอ็นนะครับเอ็นของตัวข้อศอกทางด้านนอกนะครับ เพราะว่าอะไรถึงพูดถึงเอ็นจริงๆแล้วอาการปวดที่บริเวณข้อศอกเนี่ยมันมาจากต้นคอก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีตรวจแยกกันว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นจากเอ็นหรือเป็นจากต้นคอกันแน่นะฮะบางคนบอกว่าอาการปวดอาจจะเป็นปวดแสบๆหรือว่ามีอาการปวดลึกๆตื้อๆเพราะว่ามีบางคนบอกว่าต้องยกแขนถึงจะดีขึ้นจริงอาการนั้นอาจจะไม่ใช่อาการของเอ็นก็ได้นะครับเราอยากรู้ไหมครับว่าทำยังไงอาการปวดพวกนี้มันถึงจะปวดมากขึ้นหรือว่าปวดชัดขึ้นหรือมันเป็นจากเอ็นแบบไหนมาดูนะวิธีการนะดูวิธีการก็เช็คง่ายๆของเอ็นนะครับก็คือเราแค่กระดกให้เอ็นนั้นมันขึ้นมา มองเห็นไหมครับตัวเอ็นเขาจะทำหน้าที่แบบนี้นะใช้ในการกระดกข้อมือขึ้น ซึ่งเอ็นเขาจะอยู่ที่บริเวณนี้ นี่จุดเกาะ นี่แล้วก็ไปที่ปลายนิ้วทำหน้าที่ในการกระดกขึ้นแค่นี้เองนะครับนี่คือเอ็นนะ กระดกขึ้นแบบนี้นะครับซึ่ง ถ้าตัวนี้เขาเจ็บเนาะเรากระดกแบบนี้เขาต้องเจ็บนะครับถ้าเป็นเยอะ งอศอกเข้าเขาจะต้องเจ็บนะครับเหยียดออกก็ต้องเจ็บเคืองนะครับแต่ถ้าเป็นไม่เยอะนะงอศอกเหยียดศอกเฉยๆเลยแต่กระดกขึ้นเจ็บนะครับถ้าเป็นน้อยเลยก็คือกระดกขึ้นก็ไม่เจ็บนะแค่ต้องกดถึงจะรู้สึกเจ็บอันนี้คือเป็นน้อยสุดนะครับแต่ทีนี้เราจะแยกได้ไงว่ามันเกี่ยวกับคอไหมคอเหรอครับคอก็จะดูที่บริเวณต้นคอนะวิธีการก็ปล่อยแขนธรรมดาเลยถ้ามันมีอาการปวดแล้วเราเงยคอเอียงอาการปวดมันชัดมากขึ้นมันเด่นมากขึ้นแสดงว่าเกี่ยวกับคอเนาะหรือเราจะเอียงคอไปด้านตรงข้ามเอียงไปหาด้านที่มีอาการปวดหรือก้มคอลง หรือเงยคอขึ้นแบบนี้แล้วมีอาการปวดมากขึ้นแสดงว่ามาจากคอนะครับให้ลองแยกแบบนี้ลองเช็คดูว่ามันเป็นยังไงทีนี้มาดูวิธีการในการรักษาอาการก็คือตรงนี้มันเอ็นครับมันเป็นเอ็นเอ็นนี่คืออะไรคืออย่างที่เคยสอนเนาะตัวนี้เป็นผิวหนังใต้ลงไปของผิวหนังคือกล้ามเนื้อใต้กล้ามเนื้อก็จะเป็นเอ็นเนาะ ถ้าเอ็นมันอักเสบเอ็นมันฉีกขาดเราต้องรอให้เอ็นมันหาย ซึ่งการหายของมันใช้เวลาประมาณสักเดือน2เดือน3เดือนก็ได้แล้วแต่ว่าแผลมันใหญ่แค่ไหนดังนั้นถ้าเราอยากให้มันหายเร็วนะฮะเราก็ต้องลดการใช้งานในช่วงที่อักเสบถ้ามันเลยระยะอักเสบเราจะออกกำลังกายนะถ้ามันมีอาการบวมแดงร้อนเราจะรู้ได้ไงว่ามันอักเสบเนาะมันคือบวมแดงร้อนใช่ไหมครับเวลาที่วางไปเอามือจับโอ้ยมันร้อนนะมันอุ่นๆนะเทียบกับอีกข้างอีกข้างเฉยๆข้างนี้อุ่นเราใช้การประคบเย็นแล้วก็ทานยาแล้วก็ลดการใช้งานอาจจะติดเทปร่วมด้วยก็ได้แต่ถ้าอาการมันดีขึ้นแล้วมันแค่มีขัดๆอาจจะมีตอนเช้าบ้างตอนเย็นบ้างทำตามนี้นะครับเริ่มต้นนะให้เราเหยียดแขนลงมาเหยียดศอกตึงๆเลยนะศอกตรงๆแบบนี้นะครับแล้วก็กำมือครับ กระดกมือขึ้นลงอย่างนี้ต้องเหยียดศอกนะเหยียดลงก็ได้แบบนี้เนาะ ดูออกนะครับพอได้นะ เริ่มนะ มันจะรู้สึกตึงเจ็บถ้าใครที่เจ็บมากเราก็ไม่ต้องไปฝืนมากนะครับเอาเท่าที่ได้แค่นั้น10 ครั้งขึ้นลงพอได้ไหมครับ เสร็จแล้วหมุนข้อมือเป็นวงกลม อันนี้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับอีก10 รอบ เห็นไหมฮะ ช้าๆไม่ต้องรีบ ดูออกเนาะหมุนตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับศอกไม่งอนะศอกต้องเหยียดตลอดเวลา แบบนี้เลย แล้วหมุนกลับสิหมุนกลับหมุนกลับ หมุนกลับ แขนจะไม่แกว่งไหล่อยู่นิ่งๆเลยนะครับ อันนี้คือเป็นที่เอ็นโดยเฉพาะเลยนะเอ็นที่บริเวณข้อศอก ปัญหาที่เกิดขึ้นสาเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็มาจากการใช้งานเนาะนักกีฬาจะเกิดบ่อยนะครับหรือคนที่ใช้งานข้อมือข้อศอกเยอะนะแม่ครัวพ่อครัวอย่างเงี้ยหรือว่าออฟฟิศก็ได้นะอยู่ในท่าเดิมนานๆเกร็งแขนเยอะๆพวกนี้ก็จะมีอาการได้ โอเคไหมครับเราเท่านี้เราจะรู้สึกตึงไปจนถึงนี่เลยแต่ต้องเหยียดศอกตึงๆนะหมุนพวกนี้จะตึงมากโอเคนะครับเสร็จแล้วแบมือครับแบมือกดลง กดลงในลักษณะนี้จะตึงมากตรงนี้ แล้วก็บิดมือออกไปทางด้านนอกค้างไว้นับ1ถึง20แล้วผ่อนกลับมาทำ3เซตเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปจนครบ20แล้วผ่อนแบบนี้ พอได้ไหมได้นะครับ นี่อย่าศอกตึงๆเลยนะ พอได้นะเอ็นตรงนี้จะถูกยืดทีนี้อย่างที่บอกเห็นไหมพอเรายืดเยอะๆถ้าเอ็นมันขาดยืดมันก็จะยิ่งขาด <laughs> ทีนี้เรายืดเพื่อลดอาการปวดครับแต่พอเรายืดไปสักพักหนึ่งอาการปวดมันเริ่มดีขึ้นเราจะต้องอยากให้มันหายให้มันฟื้นตัวได้เร็วเราจะเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปเดี๋ยวผมจะสอนท้ายๆนะอันนี้ยังยืดไม่เสร็จโอเคนะพอได้เนาะ อ่ะผ่อนแล้วก็พักนะเสร็จแล้วสวนทางนิดนึงกระดกข้อมือขึ้นบิดเข้าอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ยืดเข้ามา แบบนี้นะครับยืดฝั่งตรงข้ามเขานะ ค้างไว้นับ1ถึง20เหมือนกัน แล้วก็ผ่อน โอเคไหมครับพอได้ไหม แล้วผ่อนประมาณนี้ ยืดปึ๊บ20 วิผ่อน เสร็จแล้วก็เช็คนิดนึงเราจะเห็นว่าอาการตึงปวดมันจะเบามากขึ้นชัดเจนเลยแต่ว่าถ้าใครที่มีปัญหาแบบมันเป็นเยอะนะช่วงนี้ช่วงยืดเนี่ยเอาเท่าที่ได้อย่าฝืนมากโอเคไหมครับต่อมาครับเราจะจับที่บริเวณตรงนี้ถ้ายังปวดอยู่เนาะจับที่บริเวณเอ็นตรงนี้นะครับจับตรงนี้นะดันออกไปแล้วก็งอศอก เหยียดออกแบบนี้ เห็นไหม ดันออกเนาะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อนะครับ มันเป็นการขยับที่บริเวณข้อต่อแล้วก็เอ็นของเขา พอได้ไหม แบบนี้ ครบ10แล้วก็พักแล้วก็รีเช็คถ้าอาการมันดีขึ้นก็ทำต่อวันหนึ่งทำสัก 3-5 รอบก็พอนะครับ เช้าสัก 2-3 รอบแล้วก็เที่ยงอีกสักรอบหนึ่งตอนเย็นอีกรอบหนึ่งมันก็จะช่วยทำให้การโฟลว์ของตัวนี้ดีขึ้นพอได้ไหมครับพอได้เนาะเสร็จแล้วทีนี้เราจะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแต่คงจะไม่ได้ทำในวันนี้วันเดียวนะไอเนี้ยให้แนะนำให้ไปทำวันหลังวิธีการให้เราทำงี้ครับเราจะออกกำลังกายโดยจะใช้แรงต้านทีนี้แรงต้านก็จะมีแบบนี้เราอาจจะต้านตัวเองก็ได้เกร็งข้อมือขึ้นกระดกข้อมือขึ้นแล้วเราใช้มือเนาะทิ้งน้ำหนักกดไว้ เห็นไหมฮะมันขึ้นมาเป็นลำ เห็นเนาะ ประมาณนี้เราผ่อนเกร็ง เอาแค่นี้ก่อนนี่เป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อได้ดีนะครับ แล้วก็ผ่อนเกร็ง แล้วก็ผ่อนโอเคไหมครับทีนี้ถ้าเราจะบริหารบ่อยๆเราก็อาจจะใช้เป็นขวดน้ำก็ได้เช่นการถือขวดน้ำกระดกขึ้น แล้วก็ค่อยๆปล่อยลงช้าๆแบบนี้ต่อมากระดกขึ้นปล่อยลงช้าๆพอดีผมไม่ได้เอาขวดน้ำมาเนาะ ถือว่าปากกาเป็นขวดน้ำเนาะแบบนี้นะครับกระดกขึ้นแล้วปล่อยลงช้าๆนะกระดกขึ้น ปล่อยลงช้าๆขวดน้ำประมาณสัก700 ซีซีก็ได้นะครับ ถ้า1ลิตรนี่อาจจะหนักเกินไปนะมันจะเกร็งเยอะนะค่อยๆปล่อยตัวนี้เป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเนี่ยเขาทำงานให้กล้ามเนื้อเขาเกิดการซ่อมแซมแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะครับคนที่มีอาการปวดที่บริเวณนี้จะหายเร็วขึ้นด้วยจะเคยฉีดสเตียรอยด์หรือไม่เคยก็ไม่เป็นไรทำได้หมดเลยนะครับแต่ว่า ค่อยๆทำจะระบบนี้จะให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถใช้เป็นพวกยางยืดก็ได้แบบนี้เนาะ แล้วก็กระดกขึ้น ศอกจะอยู่นิ่งๆเลยนะระวังลง นี่ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่กระดกขึ้น แล้วปล่อยลงช้าๆ แบบนี้ครับพอได้เนาะกระดกขึ้น ปล่อยลงช้าๆ กระดกขึ้น ปล่อยลงช้าๆศอกอาจจะศอกอยู่เท่าเดิมเลยนะครับตัวที่ขยับคือแค่ข้อมือ แต่กล้ามเนื้อเขาจะขยับมาถึงนี่เลยนะครับ ใครไม่รู้ว่ากล้ามเนื้อขยับไหมเอามือแตะตรงนี้ก็ได้แล้วก็ เนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่ากล้ามเนื้อมันจะกระดกขึ้นชัดเจนโอเคเนาะ พอได้ไหมครับนี่คือการฟื้นฟูกล้ามเนื้อโดยตรงเลยนะสามารถเอาไปใช้ได้แบบง่ายๆที่บ้านเลยนะครับซึ่งนักกายภาพก็จะใช้แบบนี้แหละนะฮะทีนี้พอเรายืดเสร็จแล้วเราอยากจะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วเราอยากจะยืดกล้ามเนื้อโดยการยืดเส้นประสาท ทำไมยืดเส้นประสาทเพราะว่าตัวนี้เห็นสีเหลืองไหมสีเหลืองคือเส้นประสาทที่ออกมาจากคอแล้วก็ผ่านที่บริเวณหลังต้นแขนตรงนี้นะครับวิธีการเราจะยืดในท่านี้นะครับ กดแขนลงกระดกข้อมือขึ้นบิดปลายมือออกชี้นิ้วออกไปข้างนอกอย่างนี้นะฮะชี้นิ้วออกแล้วก็กางแขนไปข้างหลัง แค่นี้นะครับตัวจะตึงมากเลยนะตัวจะตึงมาก แบบนี้นะครับ แล้วก็ผ่อนกลับมา ปึ๊บ โอเคไหมพอได้ไหมครับจะตึงตรงนี้ลงมานี่นี่คือยืดเส้นประสาทเพื่อลดอาการปวด แล้วก็กลับมา10 ครั้งเป็น1เซต แล้วก็เช็คอีกทีว่าเป็นยังไงเราจะทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆครับแล้วอาการที่ปวดข้อศอกจะค่อยๆดีขึ้น
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, pas de soleil.